ดีครับพี่ๆทุกคนวันนี้ผมแอดมินเพจชุมพลบุรีทันข่าว และแอดมินเพจสุรินทร์ไลฟ์สไตล์นะครับจะปล่อยเสียง ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือว่าสภ.ชุมพลบุรี จากที่ชาวบ้านรับแจ้งว่า เจ้าอาวาส กระโดดกุฏิมรณภาพ ไปฟังกันครับ
ก็คือประมาณเจ็ดเจ็ดโมงครึ่งตำรวจได้รับแจ้งก็คือว่ามีเจ้าอาวาส
ครับ
วัดไผ่ขลา กระโดดหน้าต่างเสียชีวิตก็เลยมาตรวจที่เกิดเหตุพร้อมกับแพทย์มาถึงพบ เจ้าอาวาสที่ได้รับแจ้งนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตมีจมกองเลือดก็ตรวจสอบ ร่องรอยที่เกิดเหตุในในร่างกายและที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ครับ
จะได้ร่วม เจ้าที่ตำรวจกับแพทย์ได้ร่วมชันสูตรพลิกศพแล้วก็ขึ้นมาตรวจสอบที่ห้องพัก ไม่มีร่องรอยการต่อสู้เบื้องต้นก็คือในห้องพัก ถูกล็อกสองสองชั้นก็คือชั้นบนกับชั้นล่าง เพื่อไม่ให้บุคคลอื่นเข้าไปครับผมโดดออกหน้าต่างด้านหลังวัดประมาณนี้ครับ
ชุมพลบุรีทันข่าวหรือว่าสุรินทร์ไลฟ์สไตล์ไม่ได้เขียนหรือ แปลความหมายของชาวบ้านแต่อย่างใดทุกคำเขียนทุกข่าวที่ลงออกใน ทีวีหลายๆช่อง ไม่ว่าจะเป็นสามห้าเจ็ด ช่องแปดอมรินทร์เวิร์กพอยต์ ล้วนแล้วแต่เป็นคำที่สัมภาษณ์ออกจากปากชาวบ้านและ ชุมชนโดยตรง ไม่ได้มีการดัดแปลงข้อความหรือเขียนแตกหรือเขียนเพิ่ม จากการให้คำให้การของชาวบ้านและการถามสิ่งแวดล้อมรอบข้างว่าเกิดเหตุได้อย่างไรอย่างไรแอดมินสุรินทร์ไลฟ์สไตล์และแอดมินชุมพลบุรีทันข่าวถ้าผิดพลาดไปใดก็ต้องขอโทษไว้ณโอกาสนี้เพื่อให้ความยุติธรรม ทั้งตัวแอดมินเองที่ทำหน้าที่บนพื้นที่สนามข่าวชุมพลบุรีทันข่าว ด้วยความชัดเจน จะไม่ได้ถูกกลุ่มบางกลุ่มโจมตีแอดมินแบบรุนแรง หาว่าแอดมินทำข่าว ไม่เป็นกลาง หรือให้ร้ายผู้เสีย ผู้มรณภาพอดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ คศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ที่ผ่านมาทุกเนื้อข่าวที่ แอดมินสุรินทร์ไลฟ์สไตล์ หรือว่าแอดมินเพจชุมพลบุรีทันข่าวทำลงนั้นล้วนแล้วทำมาจากข้อเท็จจริงทุกประการ ทุกคำพาดทุกคำเขียนมีที่มาที่ไป ไม่ได้มโนแล้วเขียนขึ้นมาเองเพื่อกระจายข่าวหรือว่าขายข่าวแต่อย่างใด คำว่าสื่อมวลชน ของชุมพลบุรีทันข่าวถูกต้องตรงประเด็นทุกประการ อยากให้เข้าใจ สื่อโดยแท้จริง ก็หวังว่าคลิปนี้จะได้กระจ่างและเข้าใจ ทุกประการ ยังไงวันนี้ผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้ด้วยนะครับกับสุริทร์ไลฟ์สไตล์ ช่อง YouTube ข่าวของคนสุรินทร์ช่อง YouTube ข่าวของคนอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ติดต่อว่าสมมติว่าจะที่ทีม นี่มันขันแม่นเท่า เป็นบ้านเขาไปติดต่อไปไป